สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกันนะคะEP นี้นะคะเป็น EP ที่ 27 แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมีประเด็นอ่อนไหวนะคะแล้วก็เรื่องที่เปราะบางมากๆนะคะมาพูดคุยนะคะเนื่องจากตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่มัน ไม่ควรที่จะแบบ มันเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้นะคะ ซึ่งจะสังเกตภาพข่าวว่าช่วงนี้คือมันเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็น พ่อข่มขืนลูกนะคะครูข่มขืนนักเรียนนะคะ ลุงนะคะน้าเขย ญาตินะคะที่ทำร้ายแล้วก็ข่มขืนเด็กนะคะ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิด ขึ้นบ่อยขนาดนี้นะคะหรือมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
เรื่องที่จะคุยในวันนี้เป็นเรื่องเครียดและก็อ่อนไหวนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะจะไม่นำเสนอภาพข่าวนะคะ ไม่นำเสนอ ชื่อนะคะ เพราะว่าในหลายๆคดีก็ยังไม่ถูกตัดสินนะคะ ก็ควรจะให้เกียรติผู้ที่ต้องสงสัยหลายๆคนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะมาพูดเป็นรวมๆนะคะคดีที่ผ่านมานะคะที่ ตำรวจ จับผู้กระทำผิดไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะสิ่งที่ทุกคนได้ฟังเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนความคิดนะคะแล้วก็ความเชื่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปตลอดนะคะ เรามาดูสถิตินะคะ
ซึ่งเราจะเห็นว่ามีคดีข่มขืนเนี่ยค่ะเกิดขึ้น 7 คนต่อวันเลยนะคะ
และมาดูคดี ข้อมูลจากระบบสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
แต่ละปีค่ะมีคดีเกิดขึ้นประมาณ 2,000 คดีนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่จับกลุ่มผู้กระทำผิดไม่ได้นะคะ สีทึบๆเนี่ยค่ะคือคนที่เข้าไปนอนอยู่ในคุกแล้วนะคะ เป็นหลักหมื่นคนนะคะ แล้วก็ปีปีหนึ่งเนี่ยก็จับเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 2,000 คนนะคะ
จากสถิติดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะน้อยกว่าความเป็นจริงมากๆนะคะตัวเลขเหล่านี้ค่ะที่ถูกแจ้งดำเนินคดีเนี่ยค่ะ เป็นตัวเลขที่น้อยกว่าความเป็นจริงนะคะ 2-3 เท่านะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคดีพวกนี้ค่ะ มักจะถูกปกปิดนะคะเพราะเวลาเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยค่ะ หนึ่งก็คือสังคมตราหน้านะคะแล้วก็คนที่ถูกกระทำนะคะ ได้รับความอับอายนะคะข้อมูลเนี่ย สอดคล้องกันกับในประเทศไทยนะคะ ซึ่งจะเห็นนะคะว่าผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยค่ะ เด็กที่ถูกข่มขืนนะคะ ถูกกระทำหลายๆครั้งแล้วนะคะก่อนที่ ผู้ปกครองหรือว่าจะได้รับการแจ้งเหตุจนนำมาสู่การจับกุมนะคะ และจากสถิติเห็นอะไรไหมคะ คนที่กระทำคือใครคะ คนใกล้ตัวทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติ พ่อเลี้ยงนะคะ พ่อแท้ๆนะคะ ครู นายจ้าง คนรู้จัก คนที่รู้จักทางสื่อออนไลน์นะคะ จะพบว่าคนแปลกหน้าเนี่ยที่ข่มขืนเนี่ยค่ะ น้อยมากๆนะคะ มันสะท้อนอะไรคะ ภาพที่เราเห็นในหัวที่เราถูกปลูกฝังว่า เฮ้ย ต้องให้ลูกหลานระวังนะ ที่ที่แบบไม่มีคน ที่ที่แบบเปลี่ยวๆ จริงๆแล้วค่ะ ที่ที่ต้องระวังที่สุด คือที่บ้านนะคะ ผู้ที่ก่อเหตุ ลงมือที่บ้านนะคะ บ้านพักส่วนตัวนะคะ และเหตุที่เกิด ไม่ใช่กลางคืนเหมือนในภาพสมองที่เราคิดนะคะ เหตุเนี่ยเกิดกลางวันนะคะ ตอนที่ผู้ปกครองหรือผู้ใกล้ชิดนะคะ แม่ไปทำงานแล้วนะคะ เหตุเกิดตอนกลางวันนะคะ และผู้ที่ไว้ใจนะคะ มักเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ ซึ่ง อายุที่ถูกกระทำน้อยที่สุดนะคะ ไปค้นข้อมูลมาให้เนี่ยค่ะ ปี 43 เนี่ยค่ะ เด็กอายุ 5 เดือนนะคะ ถูกข่มขืน และก็ ในปี 43 เนี่ยค่ะ มีพี่นะคะ พี่ชายแท้ๆนะคะ ข่มขืนน้องสาวอายุ 9 ขวบนะคะ ซึ่งมันสอดคล้องกับข้อมูลนะคะ การเก็บสถิตินะคะ พบว่า กลุ่มอายุที่ก่อเหตุมากที่สุดอะค่ะ คือกลุ่มอายุ 12 ถึง 20 ปีนะคะ เพราะว่าอะไรคะ สื่อสังคมออนไลน์นะคะ ภาพ การ ข่มขืนนะคะ สื่อลามกอนาจารนะคะ แล้วก็สาเหตุนะคะ ที่ก่อให้เกิด การคดีข่มขืนมากที่สุดก็คือ เหล้านะคะ แอลกอฮอล์นะคะ เข้าปากเข้าไปนะคะ ไม่มีสตินะคะ ขาดการยับยั้งชั่งใจนะคะ สาเหตุต่อมาก็คือให้เหตุผลว่า มีอารมณ์ทางเพศนะคะ ซึ่งจะสังเกตว่า มันไม่ใช่เลยนะคะ ที่ผู้หญิงจะต้องภาพที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงต้องเดินไปเปลี่ยวๆแต่งตัวล่อแหลมนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะแม้กระทั่งเด็กอะค่ะ ที่ร่างกายยังไม่พร้อมนะคะ ยังถูกข่มขืนนะคะ เด็ก ถึงแม้จะไม่มีหน้าอกนะคะแต่เด็กมีสัญลักษณ์ทางเพศนะคะคือคนใกล้ตัวเนี่ยค่ะเห็นเด็กเนี่ยค่ะ ไม่นุ่งผ้านะคะ อาจจะเห็นนะคะไม่นุ่งผ้านะคะวิ่งไปวิ่งมานะคะเห็นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะปรับความเชื่อแล้วก็ความคิดนะคะ วัตถุประสงค์หนึ่งนะคะในการทำคลิปนี้นะคะก็คือ อยากจะ ส่งไปถึงคนที่นำเสนอข่าวนะคะ ควรที่จะปกปิดข้อมูลผู้ถูกกระทำนะคะ บางช่อง บางสื่อทำได้ดีนะคะแต่ก็บางสื่อเนี่ยเปิดเผยข้อมูลนะคะ ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยค่ะยิ่งได้รับความอับอายนะคะ ถ้านึกถึงใจเราอะค่ะเราอยากให้คนกระทำผิดอะค่ะ ถูกจับถูกดำเนินคดีนะคะ แต่เราก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ออกไปให้โลกรับรู้นะคะ การนำเสนอภาพข่าวนะคะการไปถามไปแซะไปแงะทุกวันนะคะ คนที่ถูกถามนะคะ คนที่ถูกนำเสนอนะคะคนที่ถูกเปิดเผยข้อมูลนะคะ รู้สึกยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ทีนี้นะคะเราจะทำยังไงดีนะคะ อย่างแรกนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ ควรได้รับการสอนตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ การเคารพในร่างกายตัวเองนะคะการรู้จักปกป้องปกปิดนะคะ แม้กระทั่งจากคนใกล้ชิดนะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าคนใกล้ชิดนะคะก่อเหตุนะคะ เพราะฉะนั้น เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ ควรมีการสอนการแสดงออกใน ทางเพศที่เหมาะสมนะคะการให้เกียรตินะคะ เพศหญิงนะคะ สุดท้ายนะคะ สุขภาพจิตที่มันเสียนะคะ ตราบาปที่มันตรึงอยู่ในจิตใจนะคะร่างกายที่เคยถูกกระทำนะคะ มันฟื้นฟูแล้วก็เยียวยายากมากนะคะ เคยอ่านคดีฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นผู้หญิงนะคะในต่างประเทศนะคะ เธอถูกกระทำนะคะ ความรุนแรงตอนเด็กนะคะ จากพ่อนะคะ พ่อล่วงละเมิดทางเพศนะคะแล้วเธอก็กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะฆ่าผู้ชายนะคะ ซึ่งมันน่าสงสารมากๆนะคะน่าเศร้าด้วยนะคะ ตอนวันที่เธอถูกตัดสินคดีนะคะเธอก็ยังบอกว่าเธอไม่ผิดนะคะสิ่งที่เธอทำนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ รับฟังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ